เดี๋ยววันนี้เนสจะมาแชร์เทคนิคนะครับและเครื่องมือที่เนสใช้นะครับในการสอบผ่านกองทุน FTMO ซึ่งเป็นกองทุนเบอร์หนึ่งของโลกนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เนก็จะมาแชร์นะครับว่า trade setup ที่เนใช้นะครับกับ indicator ที่เนใช้นะครับในการสอบผ่านกองทุน FTMO นะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นกองทุนชื่อดังนะครับที่เราจะรู้จักในวงการอยู่แล้วนะครับว่าเนสสามารถสอบผ่านได้ไง แล้วก็ใช้ trade setup อะไรในการทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเนสเจออะไรมาบ้าง แล้วก็วิเคราะห์ตลาดหรือมองแนวโน้มยังไงครับแน่นอนว่าของเนสนะครับก็คือสอบ FTMO นะครับใน Challenge กอง หมื่น เหรียญนะครับเริ่มต้นสอบเนี่ยคือวันที่ เจ็ด ตุลาแล้วก็จบที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ เป็นพอร์ต Account Type เนี่ยแบบสวิงนะครับ ซึ่ง Account แบบสวิงนะครับก็ข้อดีก็คือสามารถเทรดชนข่าวได้ แล้วก็สามารถถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์ได้ แต่ข้อเสียก็คือ leverage จะน้อยนะครับอ่าอย่างทองเนี่ยจะออกได้มากสุดแค่ ศูนย์จุดสาม ถ้าพอร์ตกองแสนเหรียญเนี่ยก็ทองออกได้มากสุดก็คือ สาม หลอต หลายคนก็อาจจะติดใจเรื่องนี้นะครับว่าออกหลอตได้น้อย ต่อไปนะครับก็คือ score consistency score เนี่ยจะเป็นคะแนนของที่ทาง FTMO นะครับให้คะแนนกับผู้เทรดนะครับว่าเราเนี่ยมีความเสถียรในการเทรดมากน้อยแค่ไหน ซึ่งคะแนนเขานะครับจะคำนวณจากการที่เราได้กำไรหรือขาดทุนในแต่ละวัน แล้วมีค่าเฉลี่ยในการแกว่งหรือแบบค่าแนวโน้มในการสวิงของพอร์ตเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเรามีการทำกำไรต่อเนื่องที่เสถียรหรือบางวันขาดทุนแต่ขาดทุนไม่เยอะ อันนี้ครับจะเป็นการที่เราได้สกอร์ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยก็คือวันที่ หนึ่ง คุณบวกกำไร หนึ่งร้อย เหรียญ วันที่ สอง คุณลบ ห้าร้อย เหรียญ วันที่สามเนี่ยคุณบวก แปดร้อย เหรียญ ก็เอาคะแนนนี้มาบวกกันเลยครับ ก็คือ หนึ่งร้อย บวก ห้าร้อย บวก แปดร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเขาจะเอา หนึ่ง ตั้งแล้วก็ลบด้วยคะแนนหรือสกอร์ที่สูงที่สุดในณตอนนั้นนะครับ แล้วหารด้วยที่เรารวมกันคือ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ Absolute value of the most profit or losing day ก็อารมณ์เหมือนเอา high score ตั้ง แล้วก็หารด้วยค่าทั้งหมดเลยที่เราลบบวกลบบวกใช่ไหมครับ แล้วก็หาออกมาเป็นค่าเฉลี่ย ซึ่งทาง FTMO นะครับ ก็จะให้ความสำคัญกับ very important for success in trading อ่า ก็คือ FTMO เนี่ยจะให้ความสำคัญมากในการเทรดของเรา ก็คือเรื่องคะแนนนี้เลย ถ้าคุณมีการ overtrade นะครับ วันหนึ่งคุณแบบได้เยอะมาก แล้ววันหนึ่งคุณก็เสียเยอะมากๆ consistency score คุณจะลดลง อ่ะยกตัวอย่างเขาเขาเลยยกตัวอย่างอันที่สองครับ ระหว่างคนที่เทรดได้อันแรกนะครับ ก็คือเขาได้แค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ทั้งทั้งที่แบบวันที่ สาม เขาได้กำไรเยอะมากเลย แต่กลับกันครับ ยกตัวอย่างคนที่สองนะครับ วันที่ หนึ่ง เขาบวก สองร้อยห้าสิบ วันที่สองเนี่ยเขาลบ สามร้อยห้าสิบ วันที่สามเนี่ยเขาบวก สี่ร้อย consistency score เนี่ยของเขาเนี่ยก็เลย สอง องร้อยห้าสิบ บวก สามร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อย นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน พอดีเลย แต่เขาเนี่ยเอา หนึ่ง ตั้งลบด้วย High Score ก็คือวันที่บวกเยอะสุด หรือลบเยอะสุดนั่นเอง ก็คือ สี่ร้อย เอา สี่ร้อย หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ อ่า แล้ววงเล็บทั้งหมดเนี่ยเอามาคูณ หนึ่งร้อย เขาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายนะครับ ก็คือคะแนนเนี่ยก็คือเหมือนคะแนนความเสถียรในการเทรดว่าคุณเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ยิ่งค่าเฉลี่ยคุณเนี่ยบวกลบบวกลบบวกลบไม่เกินอยู่ในช่วงสวิง สองร้อยถึงสามร้อย เนี่ย คุณจะได้คะแนน consistency score เยอะ เหมือนเป็นการวัดว่าเราเนี่ยไม่ได้ overtrade นะครับ จบไปกับ consistency score น่าจะเป็นอะไรที่นักเทรดหลายๆคนเนี่ยสามารถเอามาวัดได้เลยว่าเราเนี่ยมีการ overtrade หรือการจัดการ manage port เนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในการสอบนะครับก็จะมี สี่ เงื่อนไขนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย ต้องเทรดอย่างต่ำเนี่ย สี่ วัน ซึ่งผมเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ด วันนะครับ Max Daily Loss เนี่ยก็คือถ้าคุณพอร์ตหมื่นเหรียญใน หนึ่ง วันเนี่ยคุณห้ามลบเกิน ห้าร้อย เหรียญ ถ้าทั้งหมด overall นะครับคุณติดลบเกิน หนึ่งพัน เหรียญก็เท่ากับคุณสอบตกนะครับ แล้วก็ profit target หนึ่งพัน เหรียญ พอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ก็คือ target profit เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของของผมก็ผ่านหมดนะครับ ก็จะมีวันที่ลบมากสุดก็คือลบ สามจุดเก้าหก นะครับ average profit เนี่ยก็คือ สามสิบสาม เหรียญ average loss ก็คือลบ สามสิบ นะครับ อาร์ อาร์ เฉลี่ยก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หก ออกออเดอร์ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไม้ อ่า หลอดรวมเนี่ย ยี่สิบสองจุดเก้า นะ แล้วก็ win rate ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เน้นระยะ อาร์ อาร์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ โอเคครับ ช่วงที่ผมเข้าสอบนะครับ ก็จะเป็นช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ครับ ก็คือจะอยู่ช่วงโซนนี้เลย เจ็ดถึงยี่สิบสอง ก็คือโซนนี้นะครับ คือตามภาพใหญ่นะครับ ที่ผมวางแผนไว้เนี่ย ก็คือจะเป็น Trend Line Parallel Line นะครับ ช่วงที่ผมสอบเนี่ย ก็จะมีแผนการเทรดนะครับ ก็คือทองเนี่ยจะอยู่ในโซน Parallel Channel นี้นะครับ ก็ช่วง เจ็ดถึงยี่สิบสอง คือช่วงนี้เลยนะครับ แน่นอนว่าพอเรามีภาพใหญ่แล้วก็กรอบการเล่นแล้วนะครับ เราเนี่ยก็คือแค่ต้องซูมใน Time Frame ที่เล็กลงไปเพื่อหาจุดเข้านะครับ อันแน่นอนว่าช่วงวันที่ เจ็ด เนี่ยทองเนี่ยจะมีแนวโน้มจะมา test แนวรับตรงนี้ ที่ผมวงกลมไว้เนี่ยก็คือแนวเนี่ยก็คือจุดสำคัญนะครับ หลุดแนวนี้ไปนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าน้องทองเนี่ยจะลงต่อค่อนข้างลึกนะครับ แต่สรุปว่าก็ไม่ผ่านเส้นนี้นะครับ มีทิ้งไส้ยาวมาปลืดนี่เลยครับ ไส้นี้ก็น่าจะประมาณพันจุด <laughs> เรียกว่ามา test นะครับ มา test อ่าส่วน setup ที่เนทใช้เนี่ยก็คือเครื่องมือ Goldhunter เลยนะครับ ซึ่งเครื่องมือ Goldhunter เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ไว้เน้นเทรดทองคำโดยเฉพาะเลย แล้วมีการ Optimize มาทั้งหมด สี่ ปีนะครับ เทคนิคในการเทรดโดยใช้ Goldhunter นะครับ หนึ่งคือเนทเนี่ยจะวิเคราะห์แนวโน้มภาพใหญ่ก่อนว่าแนวโน้มเนี่ยภาพใหญ่จะเป็นไง ซึ่งเราก็ตี Channel ตีกรอบการเล่นเรียบร้อยนะครับ แล้วพอเนทดูโซนนะครับ ซึ่งโซนแถวบริเวณนี้นะครับ เนทก็จะรู้ว่าเฮ้ยทองเนี่ย มีแนวโน้มที่จะมา test แนวรับตรงนี้ แล้วทีเนี้ยเนสจะเข้า buy หรือ sell ยังไง อันดับแรกนะครับเนสจะดูที่เส้นกรอบ borderline ของ Goldhunter นะครับ ซึ่ง Goldhunter เนี่ยจะมีเส้นบน เส้นกลาง แล้วก็เส้นล่างถูกไหมครับ แน่นอนว่าการที่เราจะหาจุดเข้าแบบคมๆได้แม่นยำเนี่ยเนสจะเข้าเฉพาะ Signal Sell ที่อยู่เหนือเส้น borderline ครับ แล้วเนสเนี่ยก็จะเล่นแค่ฝั่งเดียวนะครับ เนสเนี่ยจะไม่เล่นทั้ง sell ทั้ง buy ทั้ง sell ทั้ง buy นะครับ เนสจะวิเคราะห์ก่อนว่าฝั่ง sell หรือฝั่ง buy ได้เปรียบ แล้วก็จะเล่นแค่ฝั่งที่ได้เปรียบ อันดับสองเนี่ยคือจะกรองสัญญาณโดยใช้ Goldhunter เพื่อหาจุดเข้า สาม คือเล่นเฉพาะสัญญาณ sell ที่อยู่เหนือเส้น borderline สามอันนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราเล่นฝ่ายเดียวใช่ไหมครับ ส่วนมากเนี่ยเนสจะเก็บกำไร จุดเก็บกำไรของ Goldhunter นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นกลางของ borderline นะครับ อย่างไม้เนี่ยก็ตอนนั้นก็บวกไปประมาณ สองพัน จุดนะครับ ซึ่งเราเล่นตาม step นี้เลยครับ เข้านอกกรอบเก็บกำไรเส้นกลางครับ เข้านอกกรอบเก็บกำไรเส้นกลางครับ พันสามร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยครับ พอเนสเล่นขา sell ที่เป็นได้เปรียบเสร็จแล้วเนี่ย เนสจะรอเลยครับ พอเราเก็บกำไรแล้ว เราจะไม่เล่นทันที แต่เราเนี่ยจะรอจนถึงจังหวะที่ใช่ รอถึงจนจังหวะที่ใช่เป็นยังไงครับ ก็คือให้มัน test แนวนี้ก่อนครับ สังเกตว่าทองเนี่ยมีการ test รอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง ทำท่าเหมือนจะไปนะครับ แต่มีการร่วงมา test รอบที่ สาม ถ้า test สาม รอบแล้ว น้องต้องทำการ break of structure ไปด้วยนะครับ หรือการทำลายโครงสร้างนะครับ ก็คือ break out ขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เนสจะรอนะครับคือ น้องต้องทำการเบรกตรงนี้ให้ได้ครับ เนสจะรอนะครับว่ามันจะเบรกไปได้ไหม พอน้องมีการเบรกจุดนี้ไปได้ใช่ไหมครับ ก็เกิดสัญญาณ sell เลย อ่า sell นอกกรอบด้วย แต่เนสก็ยังไม่เล่นนะครับ เพราะว่าเนสจะรู้แล้วว่าถ้ามันเบรกไปได้เนี่ย มันต้องลงมา ลงมา retest แล้วเนสเนี่ยก็จะหาโอกาสเข้า buy นะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านแนวรับใหญ่ตรงนี้นะครับ จากฝั่งที่ sell ได้เปรียบเนี่ย มันจะกลายเป็นฝั่งที่ buy ได้เปรียบครับ แล้วเนสเนี่ยก็จะเล่นแต่ฝั่ง buy ล้วนๆเลย ซึ่ง Signal buy ที่ได้เปรียบครับ ก็คือตรงนี้ เอาง่ายนะครับ พอเรารู้แนวโน้มใหญ่อะเนี่ยว่าฝั่ง buy ได้เปรียบ ย่อ time frame เพื่อหาจุดเข้านะครับ เนสจะเข้าตรงนี้ ทีเนี้ยเนสจะไม่ได้เก็บกำไรแค่เส้นกลางละ ก็คือจะเก็บด้านบนเลย ซึ่งจุดเนี้ยก็ตอนนั้นได้ไปประมาณ สองพัน จุด อ่า สองพัน จุดนะครับ แอบมีเล่นแบบสวนบ้างที่โดนไปนะ แต่สวนตาม Goldhunter เนี่ยก็ชนะเกือบตลอดเลยนะ แต่จะมีแพ้แถวๆนี้ครับ Goldhunter เนี่ยจะเป็น indicator ที่เก่งมากๆในช่วงสภาวะที่เป็น swing trade นะครับ ถ้าเป็น sideway เนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำเลย จุดอ่อนของ Goldhunter เนี่ยมีแพ้อย่างเดียวคือแพ้ช่วงที่เป็นเทรนเยอะๆ ก็คือมีการพุ่งของทองคำเยอะๆ หรือดิ่งลงเยอะๆ เราจะพิจารณาเข้าเป็นจุดๆครับ จะไม่ได้เข้าทุกสัญญาณเราจะเข้าแค่ตามโซนสำคัญ โซนสำคัญยังไงพี่ ก็ ถ้าเรารู้ว่าฝั่ง buy ได้เปรียบตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เล่นแต่ buy จุดสำคัญก็คือจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นการ test channel line เนี่ยครับ หรือบางคนเรียกว่า trend line นะครับ ถ้า test แล้วไม่ผ่านเนี่ย จะสังเกตว่าจุดเนี่ย จุด sell เนี่ยน่าเข้า เราสามารถเล่นยาวได้เลย ปัจจุบันนะครับ ทองคำเนี่ย โอ้โห จุดนี้ก็ big shot เหมือนกันนะครับ big shot เหมือนกันเลย ก็คือพอมัน test ตรงนี้ใช่ไหมครับ มีการร่วงหล่นของราคา หลุดแนวโน้ม หลุด trend line นะครับ แน่นอนว่าจะมีการเด้ง retest แล้ว Goldhunter เนี่ย สัญญาณ confirm sell ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญเนี่ย สี่ สัญญาณ โดยรวมเนี่ยตรงนี้เก็บไปประมาณ โซนนี้เลย แถวๆนี้ครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน จุด เรียกว่า Big Shot นะครับ เรียกว่า Big Shot Big Shot โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ทุกคนก็อาจจะได้ความรู้แนวคิด อาจจะได้แรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆในการแชร์เทรด setup ของเนนะครับ ที่เนใช้นะครับ ส่วนใครที่อยาก join community มาพูดคุยกันนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้นะครับ เนจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยาก join community ในระบบเทรดของเนเนี่ยก็จะมีคอร์สเรียนที่ co กับอาจารย์เอิร์ธซึ่งเป็นนักเทรดกองทุนระดับโลกด้วยนะครับ หรือใครที่อยากติดตั้งเครื่องมือ Goldhunter นะครับ ก็สามารถสแกนไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเนเจ้ายุทธศาสตร์ทองด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย